วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนอย.น้อย แกนนำวัยใส คีตะมวยไทย สร้างเครือข่ายสุขภาพดี ด้วยรูปแบบ KHUANGKAM MODEL มีผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ประชากรนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนบ้านเขื่องคำ เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนสำคัญที่มีบทบาทในการเป็นผู้บริโภค โรงเรียนบ้านเขื่องคำจึงมีความตระหนักและเห็นความสำคัญในการเลือกซื้อและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อาหารและยา ตลอดจนปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องในการส่งเสริมสุขภาพที่เริ่มตั้งแต่วัยเรียน จึงได้จัดให้มีกิจกรรมชุมนุมอย.น้อย และคีตะมวยไทยขึ้นในโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อส่งเสริมและจัดกิจกรรมให้ความรู้ และมีทักษะเกี่ยวกับการเลือกซื้อ เลือกใช้อาหารและยา และเครื่องสำอาง สามารถหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์อาหารและยา และเครื่องสำอางที่มีสารอันตรายได้ 2. เพื่อจัดกิจกรรมให้ความรู้ และทักษะในการตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร ด้วยชุดทดสอบ พิจารณาสังเกตสารปนเปื้อน หรือสารอันตรายได้ โดยสังเกตจากลักษณะทางกายภาพของอาหารและยา และเครื่องสำอางได้ 3. เพื่อสร้างเครือข่ายสุขภาพดีวิถีพอเพียง โดยนักเรียนคีตะมวยไทย ด้วยกิจกรรมอย.น้อย โรงเรียนบ้านเขื่องคำ แกนนำวัยใส คีตะมวยไทย สร้างเครือข่ายสุขภาพดี ชุมนุมอย.น้อย โรงเรียนบ้านเขื่องคำ โรงเรียนบ้านเขื่องคำ ได้ดำเนินงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค และส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในสถานศึกษา ตามแนวทางการดำเนินงานดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ความพร้อมของสถานศึกษาในการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในสถานศึกษา 1.1 โรงเรียนมีนโยบายที่ชัดเจน เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในสถานศึกษา และได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านเขื่องคำ มีการดำเนินงานด้านการปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องการบริโภคอาหาร หรืออาหารปลอดภัย โดยผู้บริหารได้แต่งตั้งคณะทำงานที่เป็นหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ มีการดำเนินงานของชุมนุมอย.น้อย ภายใต้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเขื่องคำ มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการ มีนักเรียนแกนนำ มีครูที่ปรึกษาชุมนุมคอยให้คำแนะนำปรึกษา ชี้แนะแนวทางในการดำเนินงาน มีการกำกับติดตาม และสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ 1.2 มีแผนงานในการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยเฉพาะที่ส่งผลต่อผลลัพธ์เชิงประจักษ์ในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมอย.น้อย มาบูรณาการในด้านการจัดการเรียนการสอน กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ที่มีเนื้อหาความรู้เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพโดยตรง ส่งเสริมการแสดงออกด้านการกีฬาและการออกกำลังกาย ซึ่งมีกีฬาหลายประเภทให้เลือกตามความสนใจ ทำให้นักเรียนแกนนำและนักเรียนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ นอกจากนี้ นักเรียนแกนนำอย.น้อย ยังได้รวมตัวกันเลือกนำกิจกรรมคีตะมวยไทย มาใช้เป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ทำให้เป็นที่สนใจของนักเรียนทั่วไป ที่ต้องการรักษาสุขภาพ เกิดกิจกรรมพี่ชวนน้องมาร่วมกันออกกำลังกาย ในรูปแบบคีตะมวยไทย เป็นผลให้กลุ่มนักเรียนแกนนำอย.น้อย ได้นำกิจกรรมดังกล่าว ไปนำเสนอบนเวทีวิชาการระดับชาติ และได้รับรางวัลการันตี จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ติดต่อกันหลายปีการศึกษา และเป็นกิจกรรมที่ใช้การนำเสนอเผยแพร่ และบอกต่อสร้างเครือข่ายความรู้ด้านสุขภาพสู่ชุมชน องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการแก้ปัญหาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ และการส่งเสริมการมีพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างถูกต้องเหมาะสม 2.1 โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมอย.น้อย พี่สอนน้อง ขยายเครือข่ายกว้างไกล ในโรงเรียนเครือข่าย พร้อมติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านเขื่องคำ มีการนำนักเรียนแกนนำอย.น้อย และกิจกรรมคีตะมวยไทย จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ ให้แก่โรงเรียนในเครือข่ายเขื่องคำขุมเงิน ได้แก่ โรงเรียนบ้านขุมเงิน โรงเรียนบ้านคุยตับเต่า โรงเรียนดอนแก้วปากเป่งคุยสำโรง และโรงเรียนบ้านกว้างท่าเยี่ยมศาลาแดง เพื่อขยายผลการดำเนินงานด้านกิจกรรมสุขภาพ คอยเป็นพี่เลี้ยงและให้คำปรึกษา ด้านการดำเนินงานกิจกรรมสุขภาพ ให้แก่โรงเรียนในเครือข่าย ตลอดจนมีการกำกับติดตาม และให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ 2.2 โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมอย.น้อยบอกต่อ อย.น้อยเตือนภัย และอย.น้อยรู้ไว้ใช้เป็น ไปสู่สารความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ จากโรงเรียนสู่ครอบครัวและชุมชน แกนนำอย.น้อยและชุมนุมคีตะมวยไทยใส่ใจสุขภาพ ได้ร่วมมือกันทำกิจกรรม ในการเผยแพร่ความรู้ ประชาสัมพันธ์และรณรงค์ เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและประชาชนทั่วไป ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น การประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเสียงตามสาย การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ วารสารการศึกษา Facebook Fanpage และจัดป้ายนิเทศในชั้นเรียนและมุมความรู้ในโรงเรียน จัดทำเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ นอกจากนี้เรายังได้จัดกิจกรรมสื่อสารความรู้นอกพื้นที่ โดยมีนักเรียนแกนนำอย.น้อย และสมาชิกคีตะมวยไทย นำป้ายประชาสัมพันธ์ และนำกิจกรรมออกสู่ชุมชน ให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรม และได้รับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น ตลาดสดชุมชนบ้านสแนน ตำบลขุมเงิน ตลาดสดชุมชนบ้านกว้างท่าเยี่ยม ตำบลเขื่องคำ หรือตลาดสดเทศบาลตำบลตาดทอง ตำบลตาดทอง เป็นต้น 2.3 มีการปรับปรุง จัดทำ พัฒนาเครื่องมือ องค์ความรู้ สื่อที่สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน โรงเรียนบ้านเขื่องคำ มีกระบวนการดำเนินงานชุมนุมอย.น้อยในสถานศึกษา และกิจกรรมคีตะมวยไทยใส่ใจสุขภาพ ด้วยนวัตกรรม KHUANGKAM MODEL ภายใต้รูปแบบ PDCA ได้แก่ K Knowledge การส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพของครูนักเรียนและชุมชน H Human ผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ขับเคลื่อนการทำงานร่วมกัน U Ultimate การใช้ผลการดำเนินงานโครงการอย.น้อย ขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ และการแข่งขันในเวทีระดับต่างๆ A Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการคิดและการลงมือปฏิบัติจริง N Network มีการสร้างเครือข่ายความรู้อย.น้อยสู่สถานศึกษา ในเครือข่ายและชุมชน G Goal มีการกำหนดเป้าหมายและการดำเนินงานที่ชัดเจน สู่ความสำเร็จเชิงประจักษ์ K Kids นักเรียนซึ่งเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน A Academic with Moral หมายถึงการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก และ M Management มีการบริหารจัดการที่ดีและมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 3 การติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาต่อยอดอย่างมีประสิทธิภาพ 3.1 มีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านเขื่องคำมีการกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดประชุมครูบุคลากรอย่างน้อย1ครั้งต่อเดือน มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อย2ครั้งต่อภาคเรียน และมีการกำกับติดตามและให้คำแนะนำจากหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัว และหน่วยงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร 3.2 มีการนำผลลัพธ์ในการติดตามประเมินผลมาปรับปรุงแผนกิจกรรม และเป้าหมายในการดำเนินงานในระยะต่อไป โรงเรียนบ้านเขื่องคำมีการดำเนินงานการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้แก่ ฐานการเรียนรู้สุขภาพดีวิถีพอเพียง มีการถอดบทเรียนจากการจัดกิจกรรม คีตะมวยไทยและอย.น้อยน่ารู้ เพื่อนำผลลัพธ์มาปรับปรุงพัฒนา และวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ให้กับเครือข่ายโรงเรียน ชุมชนให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 4 ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ มีผลลัพธ์เชิงประจักษ์ที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนอย.น้อย อย่างมีส่วนร่วม ที่ช่วยลดปัญหาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ช่วยส่งเสริมงานคุ้มครองผู้บริโภค และยกระดับความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ โรงเรียนบ้านเขื่องคำมีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น คือ แกนนำอย.น้อย เผยแพร่ความรู้สุขภาพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ตลอดจนสู่ชุมชน โรงเรียนบ้านเขื่องคำได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบที่ได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 14 ในประเด็นการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2565 และในคราวเดียวกันนั้นเอง โรงเรียนบ้านเขื่องคำได้นำการแสดงคีตะมวยไทยนำเสนอต่อคณะผู้ตรวจราชการ จนเป็นผลให้กิจกรรมคีตะมวยไทย ได้รับคัดเลือกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธร ขยายผลสู่ชุมชนภายนอกอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านเขื่องคำพร้อมใจสานพลังเครือข่าย สร้างเสริมกิจกรรมสุขภาพดีสู่วิถีชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน นำไปสู่การเป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศด้านกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และพร้อมเป็นต้นแบบขยายผลสู่หน่วยงานภายนอกและสังคมต่อไป สร้างแกนนำวัยสดใสให้แกร่งกล้า ปลูกศรัทธาสุขภาพดี มีเป้าหมาย ร่วมเชิญชวน ชี้แนวทาง สร้างแรงใจ สู่ภารกิจอันยิ่งใหญ่ ร่วมใจกัน อย.น้อย บ้านเขื่องคำ นำความรู้ ขยายสู่แหล่งชุมชน คนสร้างสรรค์ เกิดเครือข่ายประสานแรง ร่วมแบ่งปัน พวกเรานั้นมีสุขภาพดีที่ยั่งยืน